เดิมดีๆแบบนี้กันแล้วค่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มกันด้วยการแข่งขันเรียลิตี้รายการเฟ้นหานางแบบนายแบบมืออาชีพ Thai Face Top Model สวยหล่อแบบไทยไม่ผ่านการศัลยกรรมค่ะซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะเขาก็เดินทางมาถึงรอบ final แล้วเราเองได้เห็นโฉมหน้าผู้ชนะเพื่อไปเฉิดฉายต่อบนรันเวย์โกอินเตอร์สหรัฐอเมริกาค่ะ
เปิดรันเวย์ด้วยโชว์สุดเท่จากศิลปินสุดติส กฤษดาสุโกศลแครบหรือน้อยวงพลู เผยโฉม ห้าสิบสอง คนจาก สองพันหนึ่งร้อย ผู้สมัครจากทั่วประเทศ ที่ได้เข้าสู่ Thai Face Top Model Academy เพื่อเอามาฝึกฝนและพัฒนาให้ขึ้นแท่นซูเปอร์โมเดลมืออาชีพระดับโลก ตลอดเกือบ สาม เดือน โดยเหล่าคณะกรรมการ professional ทั้ง สี่ ท่าน ประกอบด้วยพี่ใหญ่อมาตย์นิมิตภาค ช่างภาพแฟชั่นระดับแนวหน้าของประเทศซูเปอร์โมเดลตัวแม่ของไทย พี่ลูกเกดเมทินีกิ่งพยม อาร์ตอารยาอินทรา สไตลิสต์ระดับไอคอน ผู้บุกเบิกเทรนด์ผ้าโพกผม และโรซี่ชีราชูวิเชียนนางแบบโฆษณาระดับโลก จนได้ ยี่สิบห้า ผู้เข้าแข่งขันที่ทำคะแนนดีในทุกรอบในทุก mission ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย Thai Face Top Model สองพันยี่สิบห้า อีกหนึ่งเวทีน้องใหม่ เวทีใหญ่มาแรงแห่งปี เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนายแบบนางแบบและ แอล จี บี ที คิว พลัส สัญชาติไทย หน้าเก๋มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครไม่ผ่านการศัลยกรรม ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดเฉดผิวหรือรูปร่าง มีเสน่ห์ความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเองแบบไทยเท่ ความร่วมมือกันระหว่างคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ โดยมีนายแพทย์สุรพงษ์สืบบงลี ประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเป็นประธานโครงการ และตัวแม่สายแฟร์ดีไซเนอร์ระดับตำนานกว่า สี่สิบ ปี พี่อ้อยอินทิราทับวงศ์นางแทนผู้อำนวยการโครงการ โดยหลังจากที่ ยี่สิบห้า ผู้เข้าแข่งขันอวดลุคในหลากหลายสไตล์ แสดงถึงความพร้อมใช้ในทุกแบรนด์ทุกเมื่อ ก็คัดเหลือ สิบ คนสุดท้ายที่ลุ้นกันทุกวินาที ก่อนประกาศอีกครั้งให้เหลือ หก คนสุดท้าย เนื่องจากมี สอง ผู้เข้าแข่งขันที่มีคะแนนเท่ากัน ผ่านไปไม่นานวินาทีบีบหัวใจ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งวงการแฟชั่น ที่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้เข้าแข่งขันตลอดไปก็มาถึงอีกครั้ง กับการประกาศ สาม คนสุดท้าย และโจช พงศกรเกตแก้ว นายแบบหนุ่มหล่อหน้าไทย ผู้มีสไตล์เป็นของตัวเอง ก็มาถึงอีกหนึ่งความฝัน คว้า The Winner Thai Face Top Model สองพันยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทยมาครองได้สำเร็จ พร้อมเซ็นสัญญา Modeling State Agency นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตกเป็นของมดนันทิยา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองที่มีด้วยกันถึงสองท่าน คือโดอาทิกและเมเนสพรพิพัฒน์รวมถึงการประกาศลำดับที่สี่และห้าสำรองไว้ด้วย ได้แก่เชเช่ปัทมากร และเอมี่สุพิชยานันท์ซึ่งหลังได้รับรางวัลแล้ว ทั้ง หก คนที่มีโอกาสโกอินเตอร์ สานฝันเป็นนายแบบนางแบบมืออาชีพที่อังกฤษ ก็เผยถึงความรู้สึกพร้อมขอบคุณเวทีแห่งความฝันที่ทุกคนมีโอกาสเท่ากัน
รู้สึก กดดันคาดหวังแล้วก็ภูมิใจครับที่ได้แชมป์ในวันนี้ แต่เราก็ พยายามที่สุดของเราแล้วครับผม แล้วก็จนได้มันมารู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยครับ ดีใจครับใช่ที่เขาได้เปิดรับทุกเพศทุกวัย แล้วก็เปิดให้โอกาสกับคนที่ ไม่มีอะไรเลยหรือว่าเริ่มต้นจากศูนย์ โครงการนี้เป็นบันไดให้เราก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับความฝันของตัวเราเองครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ หลาย ๆ คนที่คอยผลักดันผมอยู่ข้างหลังมาตลอดครับ ก็ ขอบคุณมากครับผม
เรามาปิดท้ายกัน